ขยะเป็นปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจึงได้ดำเนินโครงการ Care the Whale ขยะล่องหน มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยร่วมกับองค์กรพันธมิตรกว่า สี่สิบ องค์กร บริหารจัดการขยะเพื่อสร้างความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม และได้ขยายการบริหารจัดการขยะไปสู่ภาคชุมชนกว่า สาม ปีที่ผ่านมา โดยร่วมกับพันธมิตรภาคเอกชนได้แก่ บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน และบริษัท Principal Capital จำกัดมหาชน ร่วมกันเดินหน้า สถานีขยะล่องหน แอดชุมชนคุ้งบางกระเจ้า สถานีขยะล่องหน ณ ชุมชนคุ้งบางกระเจ้า โดยตั้งอยู่ที่วัดจากแดง จังหวัดสมุทรปราการ
แหล่งท่องเที่ยวทุกที่ มีคนก็มีขยะ อันนี้ก็คือขยะที่มากับคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือร้านอาหารดังๆ คนเข้าเยอะ แต่วันวันหนึ่งเนี่ยเศษอาหารเปียกเนี่ยมากมาย ตอนนี้ก็คือไปรับเฉพาะเศษอาหารเปียกจากเฉพาะร้านอาหารอย่างเดียวเดือนหนึ่งก็สี่สิบกว่าตัน แล้วก็เอาเศษอาหารเนี่ยมาทำปุ๋ย อันนี้คือที่ทางวัดเอามาช่วยจัดการให้ ทางวัดจากแดงก็เลยมีการอบรมให้ความรู้กับประชาชน สร้างจิตสำนึกให้เกิดการแยกขยะ พอคัดแยกเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ยความปลอดภัยในการบริหารจัดการขยะก็เกิดขึ้น แล้วก็ขยะนั้นก็ได้รับการเอาไปรีไซเคิลได้ แล้วก็การที่จะขนขยะไปทิ้งก็ลดลงลดลงตามลำดับ ในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยขยะมีหลายครั้งไม่กล้าไปเก็บกัน พอไม่กล้าไปเก็บเกิดอะไรขึ้น ขยะตกค้าง ทำยังไงให้คนมั่นใจวิกฤตเหล่านี้ทางวัดก็หาทางออก ก็เอาน้ำยาฆ่าเชื้อให้ฉีดพ่นขยะ พอน้ำยาฆ่าเชื้อฉีดพ่นขยะแล้วผู้คนก็กล้าจับขยะ ทำให้ชาวบ้านกล้าคัดแยกขยะ และก็จัดการขยะ เป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็ของต่างๆที่ทางสถานีขยะล่องหนเอามาช่วย ทางวัดก็เอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนบ้านที่ติดโควิด เพราะฉะนั้นก็สถานีขยะล่องหนก็ได้ช่วยหลายอย่างนะเกี่ยวกับการช่วยเหลือในช่วงโควิด
สถานีขยะล่องหนรวมพลังมหาชุมชนคุ้งบางกระเจ้า ช่วยกระตุ้นให้คนในชุมชนเกิดการตื่นตัวในการจัดการขยะ โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นสื่อกลางที่ชวนพันธมิตรภาคเอกชนอย่างบริษัทสหพัฒนาพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน และบริษัท Principal Capital จำกัดมหาชน มาร่วมขับเคลื่อนในโครงการสร้างคุณค่าให้ชุมชน ภายใต้แคมเปญเก็บแยกแลกเร็วด้วยการให้ชาวบ้านสะสมคะแนนแลกขยะ โดยใช้ขยะ หก ประเภทได้แก่ ขวดขุ่น ขวดใส ถุงใส เศษผ้า ขวดแก้ว โดยได้เพิ่มขยะเศษอาหารเข้ามาในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ที่สามารถนำมาแลกสินค้าอุปโภคบริโภคจากบริษัทในเครือพันธมิตร อาทิ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ รวมทั้งให้ความรู้กับชาวบ้าน ได้ตระหนักรู้ถึงการคัดแยกขยะ โดยขยะส่วนหนึ่งในชุมชนจำนวน สองหมื่นห้าพัน กิโลกรัม ได้เข้าสู่กระบวนการนำกลับมาใช้ใหม่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่กลับคืนสู่ชุมชน อาทิ ผนังอาคาร หอพระไตรปิฎก ผ้าไตรจีวร เก้าอี้ และอีกหลายสิ่งที่อยู่ภายในวัดจากแดง ซึ่งการสร้างระบบสถานีขยะล่องหน เป็นกลไกการลดค่าครองชีพในชุมชนคุ้งบางกะเจ้า มานับตั้งแต่เกิดสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน
สถานีขยะล่องหนที่คุ้งบางกะเจ้าเนี่ยถ้าเป็นคำปัจจุบันเนี่ยจะเป็นคำว่า local economy ชาวบ้านมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นจนถึงจุดสุดท้ายของกระบวนการในเรื่องของการแยกขยะในการส่งขยะมานะคะแล้วก็จะได้รับสิ่งที่เป็นส่วนตอบแทนในบางส่วนเพื่อจะให้เห็นว่าขยะเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเอามาทำงานต่อได้เอามารีไซเคิลได้ upcycling ได้แต่ในการภาคธุรกิจก็เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมวิธีคิดนี้อย่างเช่นสหพัฒน์เข้ามาก็จะมีของมาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคหรือว่าโอสถสภาที่เข้ามาเป็นอีก node หนึ่งในเรื่องของการส่งเสริมการแยกขยะขวดแก้วแล้วก็นำมาสู่การรีไซเคิลตัวพันธมิตรใหม่ๆอย่างเช่นโรงพยาบาลพริ้นซ์สุวรรณภูมิก็เข้ามาขยายผลเอาเรื่องของสุขภาพเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบนี้มันทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าแนวทางการทำงานเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกัน
บริษัทสหพัฒน์ก็มีจุดมุ่งหมายอยู่แล้วในการที่จะให้เกิดการบริโภคอย่างยั่งยืนในสังคมนะคะในประเทศไทย จริงๆอยากให้โครงการนี้ขยายต่อไปทั่วประเทศเลย เชื่อว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมอะค่ะมันทำได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายนัก แต่ละเดือนเนี่ยค่ะเราก็มีการคุยกับทางวัดจากแดงกับทางตลาดหลักทรัพย์นะคะเสมอๆว่าสินค้าอะไรที่ผู้บริโภคในชุมชนต้องการจากการเอานำขยะมาแลกนะคะแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะช่วยในการลดค่าครองชีพของชุมชนได้มากที่สุด รู้สึกดีมากกับโครงการนี้ค่ะ คิดว่ามันได้ประโยชน์ในวงกว้าง แล้วก็ทางตลาดหลักทรัพย์กับวัดจากแดงเนี่ยก็ active มากในการดำเนินการสิ่งนี้
ตลาดหลักทรัพย์นะฮะพาของเหล่านี้นะจากหลายบริษัทมาร่วมเพื่อให้ชาวบ้าน ได้มาแลก ระหว่างขยะกับของใช้ภายในบ้าน เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับขยะทุกชนิด แล้วก็เป็นการสร้างนิสัยดีๆให้กับตัวเราเอง
โครงการเนี่ยผ่านเข้ามาถึงปีที่สามแล้วก็ลดขยะได้แต่ละปีเนี่ยมันก้าวกระโดดปีแรกอยู่ที่ประมาณแค่ สี่พัน เกือบ ห้าพัน กิโลหมายถึงว่าส่วนที่ลดได้นะคะปีที่สองประมาณเกือบ สองหมื่น แต่ปีนี้ หกหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่น ก็คือขึ้นมาก้าวกระโดดมากๆเลยเวลาเรามีรถแห่เราก็เป็นรถไฟฟ้านะคะแห่ไปเพื่อจะรับขยะที่บ้านของชาวบ้านเนี่ยทุกคนก็รอ เพราะว่าเป็นผู้สูงอายุ อาจจะไม่สะดวกในการที่จะนำขยะมาที่วัด ก็กลายเป็นอะไรที่เป็นวัฒนธรรมเดียวกันที่ชุมชนเองเนี่ยเขาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมกับเรานะในเรื่องของขยะและของเสียเขาก็ตื่นรือร้นแล้วก็เก็บไว้รอแลกด้วยแลกของได้แลกมาม่าได้แลกน้ำยาปรับผ้านุ่มแลกอะไรได้มากมายในขณะนี้เขาก็รู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ มันก็เลยทำให้ขยะที่นำมารีไซเคิลอ่ะมันเพิ่มขึ้นมากในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาก็จะมีทั้งขวดขุ่นขวดใสถุงร้อน ถุงแกง ขยะที่เป็นผ้า แล้วปีนี้เราก็เพิ่มขยะอินทรีย์ที่มาจากเศษอาหาร ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็มีเครื่องในการที่จะทำให้กลายเป็นปุ๋ย แล้วก็กลับไปที่ชาวบ้านอีกทีหนึ่งมันก็ยิ่งทำให้เราเองในฐานะคนไกล หรือเป็นภาคธุรกิจ เราก็ยิ่งยินดีที่จะเข้าไปร่วมพัฒนา แล้วก็ทำงานต่อกับทางพื้นที่ เพราะว่าทางวัดเองก็ active มาก ถ้าเราเรียนรู้จริงๆ มันจะมีหลักการทางศาสนาพุทธด้วยซ้ำไปว่าความสะอาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวินัยของพระเองของฆราวาสในการที่เราจะอยู่ร่วมกันกับสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล
สามปีที่ทางวัดเข้าร่วมโครงการสถานีขยะล่องหนแอทชุมชน ชาวบ้านที่เคยเข้าร่วมตั้งแต่ปีแรกจนทั้งปัจจุบันเขามีความรู้สึกว่าขยะที่เขาเก็บอ่ะมันสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นของที่ใช้กินใช้ใช้ในบ้านเรือนได้ ปัญหาส่วนใหญ่ของโครงการนะคะที่เกิดขึ้นปกติอ่ะมันจะเป็นโครงการที่สามเดือนหรือครึ่งปีหรือเต็มที่ก็คือหนึ่งปีแล้วก็จะหายไป แต่อันนี้เป็นโครงการต่อเนื่องค่ะ ซึ่งทำให้ชาวบ้านมีความรู้สึกว่าเออเราช่วยเขาจริงๆค่ะ โครงการสถานีขยะล่องหนแอทชุมชนโดยโครงการ Care the Whale ของตลาดหลักทรัพย์ค่ะช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการคัดแยกขยะให้กับชาวบ้านคนในชุมชนในตำบลหกตำบลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มีโครงการดีๆอันนี้ให้กับคนในชุมชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอได้มาทราบหรือว่าเรียนรู้จากทางวัดจากแดงได้ให้ข้อมูลการอบรม และยิ่งมีทางตลาดหลักทรัพย์เป็นสปอนเซอร์ให้ความร่วมมือมันก็เกิดเป็นเครือข่ายอะค่ะ การคัดแยกหรือการจัดการมันก็ง่ายขึ้น
ความร่วมมือร่วมใจกันทั้งภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และองค์กรพันธมิตรได้แก่ บริษัทสหพัฒนาพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน และบริษัท Principal Capital จำกัดมหาชน รวมทั้งวัดจากแดง และคนไทยชุมชนคุ้งบางกระเจ้า คือพลังที่ทำให้เห็นว่าขยะล่องหน สามารถสร้างคุณค่าให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อม เป็นต้นแบบการจัดการขยะให้กับชุมชนอื่นๆต่อไป กำจัดคำว่าขยะให้หายไป ร่วมหาทางใช้ให้ถึงที่สุด